กราบสวัสดีค่ะ เพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นเป็นครั้งที่สามที่ข้าพเจ้าจะได้มา สาธยายธรรมหรือว่าอ่าน วันนี้จะ อ่านมันจะมีในหนังสือนะคะ บารมีสิบทัศค่ะ อยู่หน้าไหนเอ่ย ไม่เห็นหน้าสามสิบสี่นะคะ เพื่อ จะได้กระตุ้นบางทีอาจจะไม่มีคนอ่านแล้วก็จะได้กระตุ้นบ้าง <laughs> โอเค บารมีแปลว่ากำลังเต็ม หนึ่ง ทานบารมีจิตของเราพร้อมที่จะ ให้ทานเป็นปกติ สอง ศีลบารมีจิตของเราพร้อมในการทรงศีล สาม เนกขัมมะบารมี จิตพร้อม ในการทรง เนกขัมมะเป็นปกติ เนกขัมมะแปลว่าการถือบวช แต่ไม่ใช่ว่าต้องโกนหัวไม่จำเป็น สี่ ปัญญาบารมี จิตที่พร้อมที่จะใช้ปัญญาเป็นเครื่องประหัตประหารให้พินาศไป ห้า วิริยะบารมี วิริยะมีความเพียร ทุกขณะควบคุมใจไว้เสมอ หก ขันติบารมี ขันติมีทั้งอดทนอดกลั้น ต่อสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์ เจ็ด สัจจะบารมี สัจจะทรงตัวไว้ตลอดเวลาว่าเรา จะจริงทุกอย่างในด้านของการทำความดี แปด อธิษฐานบารมี ตั้งใจไว้ให้ให้ตรงโดยเฉพาะ เก้า เมตตาบารมี สร้างอารมณ์ ความดีไม่เป็นศัตรูกับใคร มีความรักตนเสมอ ด้วยบุคคลอื่น สิบ อุเบกขาบารมี วางเฉยเข้าไว้ เมื่อร่างกายมันไม่ทรงตัว ใช้คำว่าช่างมัน ไว้ในใจบารมีที่องค์สม องค์สมเด็จทรงให้เราสร้างให้เต็มก็คือ สร้างกำลังใจปลูกฝังกำลังใจให้มันเต็มครบถ้วนบริบูรณ์ บารมี ในขั้นต้น กระทำด้วยจิตอย่างอ่อนเป็นขั้นพระบารมี เมื่อจิตดำรงบารมีขั้นกลางได้เรียกว่าพระอุปบารมี และเมื่อจิตดำรงบารมีขึ้นไปถึงที่สุดเลยเรียกว่า ขอโทษนะคะ เรียกว่าพระปรมัตถบารมี หรือมีบารมีสามสิบทัศ หรือมีศัพท์เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พระสมสมติ สบารมี หมายถึง บารมีสามสิบถ้วน ซึ่งเป็นธรรมพิเศษหมวดหนึ่ง มีชื่อว่า พุทธกรธรรม เป็นธรรมพิเศษ ที่กระทำให้ได้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ ที่ต้องการจะเป็นพระพุทธเจ้าต้องบำเพ็ญ ธรรมหมวดนี้ หรือมีชื่อหนึ่งเรียกว่าโพธิปริปาจารธรรม คือธรรมสำหรับพระพุทธภูมิหรือชาวพุทธเราทั่วไปเรียกว่าพระบารมี หมายถึง ธรรมที่นำไปให้ถึงฝั่งโน้นคือพระนิพพาน ก็จะมีทานหนึ่งทาน การให้เป็นการตัดความโลภ สอง ศีลเรามีก็ตัดความโกรธ สาม เนกขัมมะเป็นการตัดอารมณ์ของกามคุณ สี่ ปัญญาตัดความโง่ วิริยะตัดความขี้เกียจ หก ขันติตัดความไม่รู้จักอดทน สัจจะตัดความไม่จริงใจ มีอารมณ์ใจกลับกรอก แปด อธิษฐาน ทรงกำลังไว้ให้สมบูรณ์ เก้า เมตตาสร้างความเยือกเย็นของจิต สิบ อุเบกขาวางเฉยเข้าไว้ ในเรื่องของกายเรา ก็ จบเพียงแค่นี้นะคะ อ๋อ ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ขอต่อท้ายนิดนึง สำหรับ เพื่อนๆ ญาติญาติหรือญาติพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ยังไม่ ที่บางคนก็ยังไม่รู้ เรื่องในธรรมของเราหรือ ก็ มันเป็น เอ่อ อะไรนะคะ ของทาง พวกลูกหลานทั้งหลายค่ะ ที่สมควรที่จะฟังไว้บ้างนิดๆหน่อยๆ อย่าท้อเมื่อเจอวิบากกรรม ทุกสิ่งในโลกนี้มันไม่ใช่ มันไม่ไม่เที่ยง มีเกิดขึ้นแล้วก็ ดับไป มีทุกข์ แล้วก็มีสุข ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้ว ทุกคนก็มีทุกข์ พยายามหลีกเลี่ยงการที่จะยึดติดผูกมัด อะไรให้มากเกินไป ให้ประคองจิตใจตัวเอง ให้ดี อย่าฝ่าฝืนร่างกายจนมากเกินไป กินอยู่หลับนอน อย่างปกติ ภาวนา ไตร่ตรองให้กำลังใจตัวเองให้ ให้มั่น ให้พิจารณาใจ ฝึกใจอย่าให้โอนเอียงไปมากเกินไป ถ้าจะให้ พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เมื่อเรามีทุกข์เราก็พยายามปรับปรุงตัวเอง เมื่อเราจะโกรธเราก็พยายามลด ลดความรู้สึกของเราลงไปบ้าง แล้วเราก็จะไม่ทุกข์เกินไป มัน ก็ ถ้าเราจะไปทางนิพพานเราก็ต้องพยายาม ฝึกฝนจิตใจตัวเอง คนอื่นครูบาอาจารย์ช่วยเราได้ แต่ที่สำคัญเราต้องช่วยตัวเราเองนะคะ ก็ขอจบการสนทนา เอ่อ ทำในเพียงแค่นี้นะคะ ขอบุญกุศลทุกอย่าง ให้กับญาติธรรมทุกท่าน ทั้งทางเฟซทางไลน์ และพี่วัลล์พร้อมครอบครัวด้วยนะคะ สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุ
อนุโมทนา
อนุโมทนามิ